สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Troll ปี สองพันยี่สิบสอง คำเตือนนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปทิ้งไปได้เลยครับ และก่อนจะรับชมคลิปนั้นก็ช่วยกันคอมเมนต์และก็กดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่อง MalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด ณ เทือกเขาโดเฟอร์ มีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่ง ได้พากันออกมาประท้วง คัดค้านการขุดเจาะอุโมงค์ เพื่อที่จะสร้างทางรถไฟ แต่ทว่าหน่วยงานของรัฐกลับไม่ได้สนใจ และยังคงดำเนินการขุดเจาะต่อไป แต่หลังจากขุดเจาะได้ไม่นาน อยู่ๆอุโมงค์ก็เกิดถล่มลงมาอย่างกระทันหัน ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางกองทัพก็ได้ส่งโดรนสอดแนมมา และมันก็ทำให้พวกเขาได้พบกับร่องรอยของอะไรบางอย่างหลังจากที่ทางกองทัพได้รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับรัฐบาลได้รู้ รัฐบาลจึงมีคำสั่งให้สื่อทุกสื่องดออกข่าวทุกอย่างที่เกิดขึ้น ส่วนทางด้านของทีมนักสำรวจมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่นำทีมโดยนอร่าหรือว่านางเอก หลังจากที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกว่า หก เดือน เธอก็ได้ค้นพบซากฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์ ซึ่งมันเป็นของตัวอะไรบางอย่าง และในตอนที่พวกเขากำลังพูดถึงความสำเร็จอยู่นั้น อยู่ๆทางกองทัพก็มาเรียกตัวนอร่าให้ไปที่ลอสวอตแบบเร่งด่วน ซึ่งพวกเขาก็ยังบอกเธออีกว่านี่เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ทุกคนในนั้นที่ได้ฟังก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อมาถึง แอนเดียสซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายก ก็ได้พาเธอเข้าไปยังห้องประชุมลับ และนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าที่เทือกเขาโดรเฟอร์ มันมีแอ่งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น และยังพบรอยประทับ หรือว่ารอยเท้าขนาดใหญ่ในบริเวณพื้นที่นั่นอีกด้วยซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนก็ได้ให้ความเห็นว่ามันอาจจะเกิดจากแก๊สที่สะสมอยู่ใต้โลก ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศ แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยติดตลกกันอยู่นั่นเอง อยู่ๆนอร่าเธอก็พูดขึ้นมาว่านี่มันไม่ใช่เรื่องตลก สิ่งที่เห็นมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นรอยเท้าของตัวอะไรบางอย่าง และในระหว่างที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั่นเอง อยู่ๆเจ้าหน้าที่ซิกริตเธอก็เข้ามาบอกว่าเธอได้พบหลักฐานที่สำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งหลักฐานที่ว่านั้นมันก็คือคลิปของกลุ่มนักประท้วงที่ถ่ายติดอะไรบางอย่างและก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในคลิปนั้นจะมีเหตุการณ์เหมือนกับระเบิดเกิดขึ้นทำให้เศษหินบางส่วนกระเด็นมาโดนผู้คนจนทำให้พวกเขาล้มตายเป็นจำนวนมากแต่หลังจากที่พวกเขาลองสังเกตดูดีๆทุกคนกลับพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เหตุระเบิดธรรมดาแต่พอดูดีๆแล้วมันเหมือนจะมีตัวอะไรบางอย่างที่มีขนาดลำตัวใหญ่มหึมาออกมาจากภูเขาและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากซึ่งก็ไม่มีใครให้คำตอบได้เลยว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่แต่ทว่านอราเธอก็ได้สันนิษฐานว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ยักษ์หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบตำแหน่งที่ปรึกษาให้กับเธอเพื่อให้เธอรับหน้าที่ตรวจสอบกับสิ่งแปลกประหลาดและทั้งด้านของสองตายายที่อาศัยอยู่ในหุบเขาลูกนั้นและในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ๆเจ้าสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้มันก็มีอาการเห่าอย่างหนักเหมือนกับว่ามันเจอกับตัวอะไรบางอย่างและในทันใดนั่นเองจู่ๆแผ่นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนสองตายายที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะความกลัวบวกกับความตกใจทั้งคู่ก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในห้องใต้ดินหลังจากที่เสียงนั้นเงียบสงบลงสองตายายก็ได้ออกมาและพบว่าบ้านของพวกเขาได้หายไปครึ่งหนึ่งส่วนทางด้านของนอร่าในระหว่างที่กำลังจะออกไปทำภารกิจนั้นเธอก็ได้บอกกับแอนเดรียสว่าเหตุผลที่เธอมาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เพราะเธอชอบเรื่องธรรมชาติมาตลอดอยู่แล้วแถมยังซึมซับเรื่องเล่าพวกเทพนิยายมาตั้งแต่เด็กพ่อของเธอก็เป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาถิ่นและคติชาวบ้านส่วนแม่ของเธอนั้นก็ตายไปตั้งแต่เธออายุสิบขวบซึ่งในระหว่างที่เธอเล่าอยู่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเหลือบไปเห็นบ้านของสองตายายที่เหมือนจะโดนอะไรบางอย่างเหยียบจนหายไปครึ่งหนึ่งและทันทีที่ฮอลงจอดผู้กองคริสก็บอกกับเธอว่าไอ้เจ้าตัวยักษ์นั้นมันเดินผ่านไปเร็วมากซึ่งมันก็มุ่งหน้าไปทางใต้และก็หายไปดื้อๆส่วนทางด้านของสองตายายที่เป็นเจ้าของบ้านทั้งคู่ก็ได้บอกว่าเหมือนเห็นภูเขาทั้งลูกเคลื่อนผ่านบ้านไปและที่สำคัญมันก็มีเสียงฮัมเหมือนทำนองเพลงเศร้าซึ่งฟังแล้วก็เศร้าจับใจมากและหลังจากที่ฟังคำบอกเล่าของสองตายายเสร็จเธอก็ได้มาตรวจดูและพบกับรอยเท้ายักษ์เหมือนรอยเท้าคนแต่ว่ามันมีเพียงแค่สี่นิ้วหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้ขึ้นฮอตามรอยเท้านั้นไปแต่ว่าหลังจากที่ขับตามมาได้แค่สองไมล์อยู่ๆรอยเท้านั้นก็หายไปอย่างลึกลับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยที่รอยเท้าของสัตว์ขนาดยักษ์จะหายไปแบบไร้ร่องรอยณสเตบูนาเลนนอร่าได้กลับไปหาคนคนหนึ่งที่พอจะรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทันทีที่ไปถึงชายปริศนาที่ทำตัวแปลกๆคนนั้นก็คือพ่อของเธอนั่นเองพ่อของเธอเล่าว่าในหน้าหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อย อยสี่สิบสาม พวกนาซีเกณฑ์เชลยสงครามรัสเซียให้มาสร้างทางรถไฟบูรอน แต่หลังจากที่สร้างไปถึงแค่บูเดอร์ คนบางส่วนก็เชื่อกันว่าการก่อสร้างต้องหยุดลง เพราะบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาเจอในภูเขาลูกนั้น มันมีบางอย่างโผล่ออกมาจากเขา แต่ก็ยังว่ามันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก พวกเขาก็เลยพยายามที่จะกำจัดหลักฐานกับพยาน แล้วปิดเรื่องให้เงียบสนิท ซึ่งนอร่าก็ได้เปิดคลิปและบอกกับพ่อว่า วันนี้มีอะไรโผล่ออกมาจากเขา ซึ่งหลังจากที่ตามมันไป อยู่ๆมันก็หายไปดื้อๆ หนูแค่เชื่อว่างานของพ่ออาจจะมีข้อมูลอะไรที่ช่วยนำเราไปถูกทางได้ เพราะพ่อรู้จักเทือกเขาพวกนี้ดีกว่าใครทั้งนั้น พ่อที่ได้ฟังก็บอกว่า รู้หรือเปล่าว่านอร์เวย์เคยกำหนดบทลงโทษพ่อ ฐานยุ่งเกี่ยวกับโทร เอาไว้สูงสุดจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ พ่อก็อยากจะบอกนะ เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา พวกโทรยังเดินเล่นกันอยู่เลย ซึ่งนอราที่ได้ฟังก็ไม่เห็นด้วยกับคำบอกเล่าของพ่อ ซึ่งเธอก็ได้พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าโทรมันเคยมีอยู่จริง ป่านนี้คงขุดค้นข้อมูลมันเจอ และคงจะรู้สาเหตุการไปหมดแล้ว ว่าทำไมพวกมันถึงตาย ซึ่งพ่อก็บอกเหตุผลที่โทรสูญพันธุ์ไป ก็เพราะการเปลี่ยนนอร์เวย์เป็นเมืองคริสต์ไง และในตอนนั้นก็เหลืออีกแค่นิดเดียว พ่อก็จะเปิดโปงพวกนั้นได้อยู่แล้ว แต่ก็โดนจับเข้าโรงพยาบาลบ้าซะก่อน ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขึ้นหอเพื่อติดตามเบาะแสกันต่อ และพ่อก็ได้เล่าถึงเรื่องราวโทรที่ได้เกิดขึ้น ระหว่างที่เล่าพ่อก็สังเกตเห็นว่าพื้นที่เหล่านี้มันมีอะไรผิดแปลก เขาก็เลยบอกให้ฮอลงจอดทันที พอลงไปถึงพื้น เขาก็ได้ไปสำรวจพื้นที่ แล้วทำท่าทางแปลกๆ จนพวกเขาไม่อยากจะเชื่อในตัวของพ่อนอรา เพราะว่าพ่อของเธอหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้จนเกินไป จนทำให้เขาต้องเสียงาน และก็โดนส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวชอยู่พักหนึ่ง เมื่อนอราเห็นท่าทางแปลกๆของพ่อ เธอก็เลยเดินไปถามว่าเจออะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งพอเล่าอะไรมา เธอก็มองว่าสิ่งที่พ่อเจอ มันเป็นแค่จินตนาการของพ่อเท่านั้น แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังยืนเถียงกัน นอราก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่าง ซึ่งกลิ่นของมันผิดแปลกจากธรรมชาติ และที่สำคัญ สภาพแวดล้อมรอบๆตัว อยู่ๆมันก็เปลี่ยนไป ในตอนนั้น นอราได้ปะทะเข้ากับดวงตาที่ใหญ่มาก ซึ่งทำให้เธอตกใจ พอทุกคนได้เห็นมัน ก็แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ซึ่งมันเป็นหินใหญ่ยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์กำลังเคลื่อนไหว และระหว่างนั้น พวกเขาก็ได้ส่งคลิปไปยังทางกองทัพ ว่าพวกเขานั้นเจอเข้ากับอะไร ทุกคนที่ได้เห็นนั้นก็ต่างตกใจ ว่านี่มันคือตัวอะไรกันแน่ หลังจากที่พวกเขากลับมาถึงกองบัญชาการ นอราก็ได้เล่าให้นายกรัฐมนตรีฟังว่า สิ่งที่พวกเราเจอยังไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนกันแน่ จนกว่าเราจะได้ใช้เวลาศึกษามันซะก่อน ซึ่งทางนายกเธอก็บอกว่า เรื่องนี้เราจะมามัวรอเวลาไม่ได้หรอก พอถกเถียงกันไปได้สักพัก พ่อของนอราก็แย้งขึ้นมาว่า พวกคุณน่าจะจิตไม่ปกติ ถึงได้ตัดสินใจพากันสร้างรถไฟ ผ่านเทือกเขาโดเฟอร์กันแบบนั้นนะ มันเป็นการลบหลู่ธรรมชาติ ซึ่งพวกคุณไม่สนใจกันเลย เอาแต่จะเดินหน้าสร้างกันอย่างเดียว ซึ่งทางนายกก็ได้ตกลงกันว่าจะต้องรีบจัดการเรื่องนี้ เพราะถ้าขืนปล่อยไว้นาน มันจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไป และพวกเขาจะเริ่มปฏิบัติการทางทหารอย่างเร่งด่วนซึ่งหลังจากนั้นนอราก็เถียงกับพ่อว่าสิ่งมีชีวิตที่เห็นมันคือโทรจริงๆอย่างที่พ่อพูดหรือเปล่าเพราะทางวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยซึ่งในระหว่างที่นอราจะขอตัวกลับก่อนนั้นพ่อก็ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วไอ้สิ่งมีชีวิตที่ลูกเห็นนั้นคิดว่ามันจะอยากอยู่ที่นี่กันหรอพวกเราใช้อาวุธข่มขู่ให้มันกลัวได้ข่มเหงมันได้แต่บอกเลยว่าธรรมชาติจะสู้กลับแน่ๆเมื่อได้ฟังแบบนั้นสองพ่อลูกก็เลยขอติดตามไปทำภารกิจด้วยณเฮดานพวกเขาก็ได้ส่งกองทัพไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพร้อมกับที่มีโดรนถ่ายทอดสดส่งสัญญาณถึงกองบัญชาการหลังจากนั้นสักพักอยู่ๆโทรก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางของเหล่ากองทัพซึ่งทางกองทัพก็สั่งให้เปิดฉากโจมตีทันทีและปืนใหญ่ที่ยิงไปนั้นมันไม่สามารถทำอะไรโทรได้เลยและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทำให้โทรเริ่มอาละวาดจนกองทัพทหารต้องรีบถอยทัพและในระหว่างที่แต่ละคนกำลังวิ่งหนีกันนั้นพ่อของนอราก็ได้ตะโกนคุยกับโทรซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาสามารถหยุดความเกรี้ยวกราดของโทรได้แต่จังหวะนั้นทางกองทัพกระดมยิงเจ้าโทรนอีกรอบมันก็เลยทำให้โทรโมโหอีกครั้งและมันก็เลยใช้ฝ่ามือฟาดไปที่พ่อของนอราจนเขาตัวปลิวซึ่งจากตอนนั้นเราจะเห็นได้ว่าโทรมีสีหน้าและแววตาที่ดูเศร้าและก็เดินจากไปในที่สุดส่วนทางด้านพ่อของนอราที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวมันก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตลงหลังจากกลับมาที่กองบัญชาการพวกเขาก็ได้ส่งโดรนติดตามโทรไปซึ่งก็พบว่ามันไปหยุดอยู่ที่หุบเขาและมีคำสั่งจากเบื้องบนมาว่าพวกเขาเตรียมจะโจมตีโทรทางอากาศซึ่งทางนอราเธอก็ไม่เห็นด้วยจึงได้เสนอและพูดว่าตามตำนานเก่าแก่มีการเล่าถึงโทรที่ว่ามันมีการเขวี้ยงก้อนหินขนาดใหญ่ใส่โบสถ์เพราะพวกมันทนฟังเสียงระฆังไม่ได้ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาได้หัวเราะกับคำบอกเล่าของนอราเป็นอย่างมากในตอนนั้นผู้กองคริสก็เลยพูดเสริมอีกเสียงว่าพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ต่างจากสิ่งที่พวกเขาเคยเจอมาและอาวุธสมัยใหม่ของเราก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ซึ่งครั้งนี้นอร่าพูดถูกจากการติดตามและแกะรอยโทรตอนนี้มันได้มุ่งหน้าไปทางเหนือซึ่งเป็นสวนสนุกของเมืองและที่สำคัญในตอนนั้นมันก็ได้มีผู้คนแห่มาเที่ยวเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นไม่นานอยู่ๆเจ้าโทก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและก็ทำให้ผู้คนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดในตอนนั้นทางกองทัพก็ขับฮอมาพร้อมกับระฆังยักษ์ซึ่งเสียงที่ดังจากระฆังนั่นเองก็ทำให้เจ้าโทรหงุดหงิดจนมันได้คว้าเอาสิ่งของที่อยู่ใกล้มาปาใส่ระฆังทว่าในเครื่องบินที่โทรเขวี้ยงนั้นก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยืนอยู่เมื่อโทรเห็นดังนั้นเขาก็เลยช่วยเด็กเอาไว้โดยการจับฮอก่อนที่มันจะตกใส่เด็กเหมือนกับว่ามันไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใครมันแค่ออกมาตามหาอะไรบางอย่างหลังจากนั้นไม่นานสื่อข่าวทั่วโลกก็ได้ทำการกระจายข่าวเพื่อรับรู้การมีชีวิตของสัตว์ประหลาดและนั่นก็ทำให้ประชาชนทุกคนกลัวเป็นอย่างมากซึ่งนายกเองก็มองว่าเป็นภัยคุกคามต้องกำจัดโดยเร็วที่สุดเธอก็เลยแถลงข่าวและได้ออกมาแจ้งให้ชาวเมืองนั้นเตรียมการอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยเพื่อที่กองทัพจะได้หาวิธีต่อสู้กับโทรณราชวังออสโล ออร่ากับแอนเดรียสได้เดินทางมาตามหาเบาะแสบางอย่างที่เกี่ยวกับโทรเพราะคิดว่าที่นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สามารถไขปริศนาว่าเพราะอะไรทำให้โทรนั้นโผล่ออกมาซึ่งพอมาถึงก็มีคุณตาคนหนึ่งที่เหมือนรอเขาอยู่และเขาก็เล่าว่าเป็นเขาเองที่เคยจับพ่อของนอร่าไปขังที่โรงพยาบาลจิตเวชซึ่งเขาก็ปวดใจเสมอมาที่ทำเช่นนั้นก็เพราะความจำเป็นเขาจึงพาไปห้องลับห้องหนึ่งเพื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างพอเปิดเข้าไปนอร่าก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะว่าห้องแห่งนี้เต็มไปด้วยกะโหลกและซี่โครงของมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่มหึมาซึ่งคุณตาก็ได้บอกอีกว่าที่นี่เคยเป็นที่อยู่ของราชาโทรมาก่อนและช่วงเวลาที่เปลี่ยนนอร์เวย์เป็นเมืองคริสต์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็กำจัดทุกอย่างที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อใหม่จนหมดสิ้นมันเป็นการสังหารหมู่ครั้งใหญ่แต่พวกเขาก็ได้ละเว้นลูกชายของราชาโคลไว้คนหนึ่งเพื่อใช้เป็นตัวล่อเข้าไปในเขาโดรเฟอร์และนั่นก็เพื่อนำพวกเขากลับไปสู่ความมืดและก็ขังพวกเขาไว้ในนั้นซึ่งมันก็จริงอย่างที่พ่อนอร่าพูดก่อนตายว่าราชาหาทางกลับไปที่ปราสาทของเขาเขาแค่อยากจะกลับบ้านในขณะที่ทางกองบัญชาการตัดสินใจที่จะใช้ขีปนาวุธที่ยังไม่สมบูรณ์แบบออกมาต่อสู้กับโทรซึ่งมันก็เป็นทางเลือกสุดท้ายที่ทางกองทัพมีทางด้านของนอร่าและแอนเดรียก็พยายามที่จะถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดโดยการให้ซิคริกแฮกเข้าระบบคำสั่งหยุดยิงจากนั้นพวกเขาก็ได้ใช้หัวกะโหลกของบรรพบุรุษโทรเพื่อหลอกล่อให้โทรนั้นตามไปยังจุดที่อยู่ไกลออกจากเมืองให้ได้มากที่สุดซึ่งพอมาถึงจุดที่พวกเขาตั้งไว้ก็ได้สาดสปอตไลท์ส่องไปที่โทรซึ่งมันก็ได้ผลโทรเริ่มมีอาการเจ็บปวดจากการโดนแสงทว่าในตอนนั้นนอราที่เห็นว่าถ้าปล่อยไว้แบบนั้นก็เท่ากับว่าเราฆ่าเขาซึ่งเธอก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเธอก็เลยวิ่งเข้าไปตัดสายไฟและทำทุกอย่างที่ทุกคนต่างหาว่าเธอบ้าด้วยการตะโกนบอกให้โทรนั้นกลับไปที่ภูเขาโดรเฟอร์ซะจงกลับไปในที่ที่ปลอดภัยซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นโทรจะนิ่งเงียบและรับฟังประจวบเหมาะกับพระอาทิตย์ขึ้นพอดีแสงจากพระอาทิตย์ก็ได้สอดส่องทำให้ร่างกายของโทรมอดไหม้และล้มกลายเป็นหินในที่สุดแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเจ้าโทรตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่หรือเปล่าแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงแบบดื้อๆโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอฟ Theater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ